ครับ สวัสดีครับ เอฟซีพ่อใหญ่หวาดทุกทุกท่านนะครับ ครับ มื้อนี้พ่อใหญ่หวาดก็สิมาเว้าเรื่องหอมนะครับ สำหรับหอมหัวแดง หอมศรีษะเกษนี่นะครับ ก็สิแม่นปลูกอยู่ศรีษะเกษนั่นละ ก็เลยเอิ้นหอมศรีษะเกษเนาะครับ แต่ว่าก็มันก็มีความแตกต่างกันอยู่ แตกต่างเทิงกลิ่นหอม แล้วก็คุณภาพหอมก็แตกต่างกับหอมหม่องอื่นอยู่เนาะครับ ก็สร้างชื่อเสียงให้จังหวัดศรีษะเกษพอสมควรนะครับ สำหรับหอมนะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่หวาดก็สิเรียนเชิญเอฟซีไปเบิ่งวิธีการปลูก การเริ่มต้นของหอมศรีสะเกษนี่นะครับ เพิ่นเฮ็ดจั่งใด การเตรียมดิน เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะครับ ก็สิพาเรียนเชิญเอฟซีไปเบิ่งนะครับ ไปนำกันเดี๋ยวนี้ละ
ตอนนี้ลองน้ำ ว่ามันสิไหลหมดคู่หัวบ่ โอ้ หัวหนึ่งอยู่ไกลๆ พุ้น ไหลค่อยๆ พุ้นหัวหนึ่ง โอเค ไหลหมดสู่หัว บาดนี้ก็หดน้ำไว้ เพื่อสิปลูกมื้ออื่น ถ้าเฮาบ่หดไว้ แบบว่าสิมาปลูก เฮาจั่งหดนั่น มันเหนียว เฮาต้องหดให้มันหมาดๆ มันขาวๆ นั่นยังบ่ทันได้หดถึง เฮาต้องหดไว้ในช่วงแล้ง เพราะว่ามันจั่งสิบ่เหนียว ยามเฮาเข้ามาปลูก เหนียวแล้วติดเกิบติดมือ ปลูกยาก ต้องถ่าให้มันกล้ามอีก เสียเวลาไปซื่อๆ นี่ก็คือพันธุ์หอม พันธุ์หอมที่เฮาเก็บไว้นะครับเนาะ ตัวนี้มันออกหน่อ เฮาห้อยไว้โดนนะครับ มันออกหน่อ มันเริ่มออกหน่อ เริ่มออกหน่อ แต่ว่าสิแยกไว้ต่างหากนะครับ มันแยกไปต่างหาก ถ้าเฮาต้องเอาใส่ถุง ถุงนี่ ถุงก็มีขนาดนี้นะครับเนาะ ถุง เป็นถุงปูนนะครับ เป็นถุงปูน เอามาเฮ็ดเป็นถุงน้อยๆ ใส่หอม แล้วเฮาแกะออกมาจั่งซี้แล้ว เฮาก็สิมาผสมกับปูนขาว นี่ก็คือปูนขาว แล้วก็ใส่ ใส่ลูกเหม็นไปนำนะครับ เอาแกะออกมา เอามาสมเข้ากันแล้วเฮาก็เอาเข้าถุง เข้าถุงแล้วก็เสือกฟางฮัดปากนะครับ ใส่ถุงเก็บไว้ นี่ก็พันธุ์หอมคือกัน ตัวนี้ยังบ่ทันได้แกะ ถ้าเฮาเอาห้อยไว้จั่งซี้ มันก็สิออกหน่อคือว่าหั่นล่ะ เฮาต้องไปแกะ แกะอีก แกะใส่ถุง เฮาเอาหัวโตมันเต็ม เอาใส่ถุง ถ้าโตที่ใดสิออกหน่อ เฮาก็แยกไว้ต่างหาก บ่เอาไว้นำหมู่ ว่าซั่นมันสิพาหมู่เสีย มันสิเน่านะครับเนาะ มันสิเน่าตัวนี้ หลังจากพอปลูกนะครับ หอมเฮาเก็บไว้พอปลูกแล้วก็สิมีพนักงานมาปลูกบาดทีนี้นะครับเนาะ ตอนนี้ยังลงมาบ่ทันได้หมด ลงมาแค่ส่วนหนึ่งนะครับเนาะ ตัวนี้บ่ได้ใส่เครื่องจักร ใส่คนล้วนๆ นะครับ พนักงานปลูก สิมีคุไผคุมัน ใส่พันธุ์หอม เนี่ย คุไผคุมัน พันธุ์หอม
เอาลงก็เอาทั้งก้นมันลงเลย
เออ เพิ่นบอก เวลาปลูกก็ต้องเอาทางก้นมันลง เพิ่นว่าห้ามเอาทางหัวมันลง เพิ่นว่า พนักงานนั่งปลูกนั่นก็ระวังตีนสินแน่เด้อ <laughs> นะครับเนาะ <laughs> ยังลงบ่ทันได้หมดนะครับเนาะ ปลูกแล้วก็สิมีการหดน้ำอีกเทื่อหนึ่ง หดน้ำแล้วก็ฉีดยาคุม แล้วก็เอาเฟืองมาปกนะครับเนาะ ตามขั้นตอนของมัน
อ้าว สำหรับแรงงานผู้ปลูกนี่ก็มอแล้วละ ใกล้แล้วละ เฮ็ดไปเรื่อยๆ มันก็สิเห็นหม่องเห็นบ่อนมันละแม่เนาะ ฮู้ว่ามันสิแล้วหม่องนี้ ปลูกหม่องนี้ก่อน ยังสิไคเนาะแม่อาเนาะ <laughs> หัวหม่องนี้ตัวหม่องมันแล้ว ปลูกหม่องมันแล้วโลดไปหยังล่ะ เอ้า แล้วบ่แล้วก็ได้เวลาแล้วก็พักกินข้าวซะก่อนบัดนี้ กินข้าวซุมกัน กองทัพเดินทางด้วยท้อง คือว่านั่นล่ะ คันบ่กินข้าวมันก็บ่มีแฮง ต้องกินข้าวกินน้ำก่อน ได้อีหยังสู่เพิ่นกินน้อเนาะ
ส่วนอาหารก็มีตำบักหุ่ง พร้อมกับก้อยงัว เดี๋ยวก็สิกินข้าวเที่ยงละ กินข้าวเที่ยงแล้วก็พากันลงมาดำเนินการปลูกต่อ กำลังสิแล้ว
อ้าว เป็นจั่งใดน้อผลงาน หลังจาก 7 มื้อ 8 มื้อผ่านไปนะไป เนาะครับ อ้าว มีแววสิถุงเงินมาห้อยข่อยขามาโฮมละตัวนี่ ตุ้มหมู่ได้พอกอง ตุ้มทองได้พอล้าน มีบ้านหลังทอศาลาแล้วตัวนี่ <laughs> สิรวยก็รวยบัดนี้ล่ะเด้อ พ่อใหญ่ศักดิ์เมืองศรีนี่ <laughs> ปลูกหอมศรีสะเกษนะครับ นี่แหละครับ ที่มาของหอมศรีสะเกษนะครับ ก็คือว่านั่นล่ะ ดีทั้งคุณภาพ สรรพคุณดีนะครับ สำหรับหอมศรีสะเกษครับ ก็พุ้นละ รอถ้ากู้ถ้าเก็บพุ้นละเนาะครับเนาะ บัดนี้ก็จั่งสิได้ ก็สำหรับศัตรูมันก็คือว่านั่นล่ะ มีแมลงกับหญ้านี่ละ ดูแลเอา รักษาเอา คันดูแลได้ก็ได้เท่านั้นละ กับบางเทื่อก็ถ้าฝนหลงฤดูมาก็บ่ดีคือกันเนาะครับ ครับ พ่อใหญ่หวาดก็สิขอโค้งขออวยลงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็พ่อใหญ่หวาดก็ขอสวัสดีครับ